คำที่ห้ามพูด
อะไรนี่ง่ายโคตร เราชนะได้ง่ายๆเลย พวกเธอได้คำว่าอะไรกัน
เราได้หอละอหรอไม้เอก
ส่วนเราได้ต่อเองอเต็งไม่เอก
ส่วนผมได้กออากอ
ส่วนเราได้คำว่า โอ เอ็ม จี
เราว่าคำที่พวกเราได้มันก็ง่ายนะ คงไม่มีใครเผลอหรอก
อืมใช่ปกติก็ไม่มีใครพูดแบบนี้อยู่ละ
ทุกคนเราว่าพวกเราก็รู้จักกันมานานแล้วเนาะ มาเปิดหน้ากันไหม
เฮ้ยดีนะอยากเห็นหน้าพอดี
ได้เลยหารูปก่อน ผู้นายโอเคไหม
ครับก็ดีนะครับ งั้นเราเริ่มก่อนนะ
อืมยังหารูปไม่เจอเลยอะ
นี่หน้าผม
หุยในหล่ออะ
หล่อเหมือนกันนะ เราเนี่ย
หล่อดีครับ
งั้นเราต่อนะ หน้าเราสวยไหม
เธอสวยมาก เราชอบมาก
โหสวยเกิน สเปคเลย ก็สวยดีนะครับ
งั้นเปียเธอต่อนะ เธอหารูปเสร็จแล้วใช่ไหม
อืมหาเสร็จแล้ว นี่หน้าเรา
โซคิวมาก
น่ารักอ่ะ มาเป็นแฟนกันไหม
นายอย่าต่อให้มาก
แค่พูดเล่นเอง อืมงั้นผมต่อนะ นี่หน้าผมครับ
โอ้ my god ภูภูภูทัชชัย
ผู้ภูแต่งค่ะ
เฮ้ยให้ให้หลอกกว่ากูอีก